บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้า นายคชาพัฒน์ แปรสันเทีย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะข้าเมตลุวนาคหาเนเคหาวทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถะลวิชเมยาขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถินัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาถายะสัพพปานินางภูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางภูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสาธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปิตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสาเกสุวิหรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเฆนะสาธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเคปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยยาปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภวโตปุตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยมนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปลาทีสังคันติอัตโขอปลา เทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตโนจุกามกังสุสารทิวเนตานิกเหตวาอินทรียานิลาขันติปันติตาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหาจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเถตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปิตาภวิสันติเสยถาวิมายหัง เอตระหิอาจิขีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาสสาทุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยะถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตาตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมรสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะขลุงสุตวาพุทธาสะสาสนังเตสัมปาตุหุยานังอมนุสานาทาสนังอเปเกตตมาทาคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัสสุง อาเปเกนันตมาทาคุงทิสาสัพพาบุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวาคิตวานะจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิกิลาหิ อนุปุพโสสัตตาสาสาวยาขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาอภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังชาสาสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสาติโนโมทมานาภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาติโนโมทมานาภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสาสาสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาเหโกเวปุลลสนิเวสนังพีโยนังสตาสาสังยาขานังไปรูปสติกุมพิโลราชาเหโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันเตสังราชาทลาโทปสาหติคันธพานังอาธิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันเตสังราชาวิรุณโหตปิสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันเตสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตลันติสังราชากุเวโรตปสาหติยาขานังอาธิปติมหาราชาสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาหิสังทัตตาโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปาโขกุโลอุตลังสิสังตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาถาทัลลมานา อัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญชนิกาสถามายาหุเทนตุเวเทนตุปิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามเสโถจะกินมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิติตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพลูสุริวาจสาเอเตจันเยจราจาโนคันธพาสาราชิปิโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตาจกากมลาสัตลาอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาทาราธาจะอาคูนาคายสาสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคลาเชสหสาหลันติทิพาทิจาภาคีวิสุทจาคูเวหายสาเตวนมาจปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะ ราชานมสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปาวายันตานาคาสุปันนาสามกังสุพุทธังหิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติเจปหาราโทนมุจีสหสตันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุภานุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจตาสาสเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตธารากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสูเมสาเทวาจันทมาคูปราคิตาเสยสูเมสาเทวาเสยมาคูปราคิตานาขาตาเนปราคิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนงวสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปรินทโตสเทเตหากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังธมิติงวนังอทาคูสาภูเทวาชลมาคิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจาจุตาจเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวัสเนสิโนเสเตหากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังธมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตุมาขิทาปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอัฏฐาคูหโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสาสิโนเสเสเตรากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกขุนังเทมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนา ทถามัตตาหาลขชามิสกาจยสติโนทยังอาคาปชุนโนโยชิสาภิวสติทเสเตสากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุตายามากัตถกาจาสติโนสัมพิตกาลมเถธาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูทากุปรินิมิตาตเสเตทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันเวนาคันชุนเยจันเยไสสาสหปวุตจาติมาขีลังโอคตินมนาสวังทาเขโมขตลังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภมาปรมาโตจะปุตตาอิสมันโตสันนังกุมโลติโสจะโสปาคาสมติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพมาภิติตติปปันโนชิติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทเสสอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสันจะมาชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาเสนาภิกามิปัสสะกันนะหสามันที่ยังเอถคันถาพันธถาลาเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเลธรรมาโวมุนจิตมุนจิตถโกจินังอิติตาธามหาเสโนกันนะหเสนังอเปสีปานินาตละมหาจัสรังกตวานเพระวังยถาภวุสโกเมโคทยันโตสวิจุโกตถาโสปัจุทาวติสัมกุโทอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะโอขิตวานัจจักขุมาตโตอามาเนสัทธาสาวเกสารเนระเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมาคลุงสุตวาพุทธาสาสาสนัง วีตลาคีภักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิสาสังขามาพยาติตาสาสิโนโมทันติสัพภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคาคนละตนละนิสัยนิไล สายเสนะเมรุราช ผลนรชีชัยชัย คัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจปูตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคาปุระคันถกชัยชัยคัชชะคนนตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยคาทีปาชัยชัยวรุณมุขายาตาชิตาชิตา เสนาลีปุณสุทธินรดี ชัยชัย สุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังคลาลัญญาภวเกชัยชัยวรุณยเขชัยชัยราคเสสุรภุชเตชา ชัยชัยพเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัย มเหสุโลหโลหลินเทวาชัยชัยพัมมาสุราโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตลาตะโกอาถา รสะมหาเทวาอิสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยัมมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยัมมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยัมมรัสสะจะปาปิ มโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอ ชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยัมมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธาสสิริมโตอยัมมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอาคัมปะโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุขุติตัง สุนาขาตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจตุติถังพมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเทปทักขิเนเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตะกาเลปวัสสันตุวัสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังทิตาสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคาปินทิกาสาอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังหิตาวทาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติตังนถาคโตปิสัมพุทธติปิสเมติปิสัมพุทธวาปิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภัสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตา ภาษาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัม ภุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิหรติวิภาติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานาตาติตังตถาคโตภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิหรติวิภาชติ อุตานิกโรติสัพเพธัมมานาตาติอิธัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคเมยนะปฏิกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมปยินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิตังอสังกุปังตังวิธามนุภุเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตัปปังโกณฑัญญามะรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหรตมะรันทิตังตังเวภเทกรโตติ สันโตจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหามริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสาเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสาธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมนจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมนจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนาขาตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคานิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคานิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคานิมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมดาเนนะปวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเจทวิหารมันทะเลเถราจะมาชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาทกาคามาจะเทสาเนคมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจอันตสัมภวา สังเสชชาตาทโวปาติกานิยานิกังธัมมะมะลังปฏิจเตสาเพปิทุคาสกโลนตุสังขยังท้าตุติลังสตังธัมโม ธัมมาทราชปุคลาสังโฆโหตุสมาโควาอาทายจาหิทายจาอัมเหราคตุสาธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยาปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวาสตุวุธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัตตลชังนิจังลาคันติปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลาคันตุสาพทา เทวตาโยชนะคาถาทุขาปาตาจนิทุขาปยาปาตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสาทายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสาพังสุมังหลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสาพังสุมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสาพังสุมังคลังลาขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา ปะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเช รักขัง บันทามิสัพพะโส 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 สัพเพพุทธา ปะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเช รักขัง พันธามิสัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ